อ้าวครับ สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่เจ็ดพฤษภาคมปี หกสามเด้อครับ อ่า มื้อนี้ผมสิมาแจ้งเตือนดัชนีความร้อนหรือ Heat Index ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพเราเด้อ เอ่อ คาดว่านี่อุณหภูมิสูงสุดเรานี่มันมื้อนี้มันสิเป็น สี่สิบสอง องศาเซลเซียสเด้อครับ แต่ร่างกายเราสิรู้สึกว่า ห้าสิบ องศา ซึ่งมันสิสัมพันธ์กับความชื้นสัมผัสของอากาศ ยิ่งว่ามีอากาศร้อนนี่ มีความชื้นหลายนี่ เราสิมีความรู้สึกว่ามันร้อนหลาย ที่ผมแจ้งมานี่อยู่ในระดับอันตรายเด้อ ผลกระทบนี่ที่มันมีต่อสุขภาพเรา มีอาการตะคริวที่น่อง ต้นขาเด้อพี่น้อง หน้าท้อง ไหล่จั่งซี้ มันสิให้มีอาการปวดเกร็ง มีอาการเพลียแดด แล้วก็อาจสิเกิดภาวะลมแดดหรือ Heat Stroke ได้ หากสัมผัสความร้อนเป็นเวลาโดนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอ่อ สิ่งที่ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ด มันสิได้บ่เกิดอาการอย่างที่ว่านี่ ให้ดื่ม ดื่มน้ำหลายหลายวันละหกถึงแปดแก้ว หากสิมีไปเฮ็ดงานนี่หม้องร้อนร้อนนี่ให้ดื่มว่าให้กินน้ำนี่ชั่วโมงละหนึ่งลิตรเด้อพี่น้อง แล้วก็เลือกเสือม สวม โอ๊ย เสียมว่าซั้น สวมเสื้อผ้าที่ อ่า ระบายอากาศได้ดี แล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในแบบหม้องที่แดดจัดจัดจั่งซี้แหมครับ อ่า แอดก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องดูแลแล้วก็ระมัดระวังสุขภาพร่างกายของเจ้าของนำเด้อ แอดมินทุกคนก็เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ครับผม ส่ำนี้ล่ะ ก็มาแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องรู้แล้วก็ให้ปฏิบัติตามมันสิได้บ่เกิดโรคเด้อครับ มันสิได้บ่เป็นอันตรายต่อสุขภาพพ่อแม่พี่น้องซุคนเด้อครับ ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับเด้อ <laughs>